อันนี้ผัดอะไร
ผัดพริก
ใช่ ผัดพริก
ก็ผัดแล้วพริกเห็นไหม <coughs> พลิกไปพลิกมา
ผัดหมูใส่สะตอ
ผัดหมูใส่พริก
ใส่นิดเดียวก็พอ
นี่นิดเดียวของเธอนะ เครื่องปรุงอ่ะ ไม่ฮิตนะ เรื่องมาก เดี๋ยวบอกเมียบอกทำกินเอง
เออ เค็มก็กิน
เมียผัดสะตอกับหมูให้กินนะครับวันนี้ เชฟเราอ้วนน้อย 100 โลของพี่ เน้นพุงไม่เน้นนม
มีพอดูด
พอ ผมเป็นคนที่ปากกัดตีนถีบครับ สู้ชีวิตมาเยอะ ปากกัดหัวนมตีนถีบกางเกงใน
ทำไมเอาลงอย่างนั้นน่ะเธอ ไม่เข้าใจ
เอาสะตอ
สะตอ คำพูดดีๆ มีเป็นร้อยเป็นพันไม่พูด พูดแต่เรื่องพันนี้
ฉันมันคนไม่ดี
เห็นไหม ไม่เห็นพริกเลย เห็นไหม อุ้ย สะตอหลุดอันหนึ่ง
ให้กูหยิบไปล้างไหม
แพงมากเลยนะตัว
ผัดสะตอนะครับ แล้วก็แกงฮังเลครับผม นี่ เต้นเต้นเต้น ก็บอกให้เติมน้ำครับ เติมไปหน่อยนึง
อันนี้ต้องผัดขนาดไหน
ผัดให้มันกินได้ก็พอแค่เนี้ย สวัสดีครับ อร่อย